ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น เอฟ ซี แฟนคลับแห่ชื่นชมครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจังใดคือได้ชื่นคือได้ชมพญาคำพาน
ครับผม
อาตวากรสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีค่ะ
สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาปีหนาสิเอาอีกสอง
เป็นจังใดมาจังใดมื้อนี้ไปเที่ยวทางสปปลาวสองคลิปแล้วน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บาทที่นี่หันมาทางผู้เป็นเอื้อยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้ยเกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี แฟนคลับแห่ชื่นชมครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพยคำพาน
ครับ
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พี่น้องแจ้งข่าวบอกกับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมมอบเงินค่าบำรุงสถานที่เพื่อเป็นทุนให้กับโรงเรียนจำนวน ห้าหมื่น บาทพยพาน
โอ้โห
ส่วนค่าปรับสถานที่สนามจะจ่ายอีกรอบปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยขอบคุณเจ้าของสถานที่
อืม
ผอ.โรงเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านจานหนองคูคณะกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการหมู่บ้านทุกคนที่มีส่วนช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดีกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
อืม
สืบเนื่องมาจากงานบุญกฐินที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นเจ้าภาพจัดหาหมอลำวงใหญ่สาวหน่อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะมือนั้นมีสองเวทีหมอลำวงใหญ่นำกันสาวหน่อยหนึ่งสาวหน่อยสอง
ครับ อืม ครับ
ไปทำการแสดงหม่องเก่าอ่าบาทที่นี่ใส่สถานศึกษาของเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยนี่ล่ะมีการจังใดล่ะปรับสถานที่ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยคือเก่าเหมือนเดิมแต่ว่าส่วนปรับสถานที่เพิ่นบ่ทันได้มอบให้เด็กให้ผ่าน
ครับ
อันนั้นก็คือเอาไว้ที่หลังแต่อันนี้เป็น
ให้ปรับเรียบร้อยก่อน
แมนค่ะ
ให้สถานที่คือว่าให้มันอยู่ในรูปแบบเดิมก่อน
อืม
อืม เบิ่งผลงานก่อนแล้วก็จังสิอันนี้ที่หลังเบิ่งต้องเบิ่งค่าใช้จ่ายนำ
บ่ เอ่อต้องเบิ่งค่าใช้จ่ายพร้อมแต่ว่าอันนี้เป็นทุนเนาะพี่น้องเนาะให้กับโรงเรียนจำนวน
อืม อืม
ห้าหมื่น บาทเพิ่นว่า
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกะหลายชื่นชมกะหลายคือกันเพียงคำผาน
อืม
นี่แม่คิดพอตั้งแต่สมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นโรงเรียนเอ่อแถวบ้านเฮาจังสี่แม่พยผาน
อืม ครับ
อืม
อืมเอาแต่ก็ถือว่าสุดยอด
อ่ะ
สุดยอดตลอดสำหรับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องสิเห็นได้ว่าอ่าสำหรับสังคมนี่เพิ่นบ่เคยขาดอยู่แล้ว
ค่ะ
งานสังคมบ่ว่าสิเป็นบ้านวัดโรงเรียน
อืม
สถานพยาบาลจังซี่เฮาสิได้ยินข่าวเรื่อยๆอ่าน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวไปมอบอันนั้นมอบอันนี้
อืม ค่ะ อืม
เออแม่นบ่ล่ะบัดที่นี่สำหรับสถานที่สนามโรงเรียนบ้านจานน้องคู่นี่ก็คือ จัดงานบุญกฐินทุกปีก็คือเอาหมอลำไปลงหมองนี้ละ
เป็นสถานที่เหมาะแล้วว่าซั่นเถาะ
อืม อืมครับ ปีนี้เป็นหยังจังได้ปรับสถานที่
เป็นหยัง
เพราะว่าปีนี้ฝนตก
อืม
เออบัดที่นี่รถหมอลองหมอลำหลายขั้นต่อหลายขั้น
อืม
ติดลม เออสนามมันก็เละแม่นบ่ล่ะเออ
อืม อ่าอ่า
ติดลมเป็นลากไปดึงกันขึ้น มันก็เป็นหลุมเป็นอันนั้นอันนี้ ก็เลยต้องมีการปรับสถานที่
นี่ นี่ละพยาคำผานเพิ่นว่าวัดวาอารามโรงเรียนสถานพยาบาลชุมชนคนในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเป็นอันนึงอันเดียวกันสังคมมันก็น่าอยู่หมู่บ้านมันก็เป็นตาอยู่พยาคำผาน
อืม อืม ที่จริงแล้วเพิ่นจ่ายแต่ค่าปรับสถานที่ก็ได้เด้
แม่นบ่ เอออืม
เออแต่ว่าเพิ่นบ่จำเป็นต้องไปมอบอ่าอ่าทุนหม่องนี้ให้กับทางโรงเรียนก็ได้
อืม
สมมุติอืมแต่ว่าหยังพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยากให้เอ่อลูกหลาน
อืม อืม
เออที่ว่ากันว่าก็เรียนอยู่หั่นเบิดนั่นล่ะ
อืม
เออมีความเป็นอยู่หรือว่าอันนั้นอันนี้สิ่งไหนที่อ่าเงินก้อนนี้มันพอเฮ็ดได้เพิ่นก็เอานำไปเฮ็ดจังซี่มันก็ได้ประโยชน์กับชุมชน
อืม อืม ถือว่าเป็นการให้โอกาสให้โอกาสลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะผู้บ่มีก็บ่มีอีหลีแม่นบ่
กับ ลูกหลาน อืม อืม แม่น
อ้าวพ่อตั้งแต่ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มีจังใดล่ะอ่าได้รับโอกาสมาจาก เอฟ ซี แฟนคลับจากผู้บริหารวงนี่ล่ะก็มีการนี่ล่ะ
อืม
พ่อตั้งแต่ได้จากตรงนี้แล้วก็เอาไปมอบให้กับผู้อื่นต่อจังซี่แหมถือว่าเป็นการหยิบยื่น
อืม อืม
น้ำใจให้กับคนในชุมชนของเจ้าของนำ
อืม
แม่นบ่ผู้ได้รับก็ดีใจผู้ให้ก็สุขใจเพียงคำพาน
ถือว่าเป็นบุญใหญ่
ถือว่าเป็นบุญใหญ่
แม่นผู้ที่ไปร่วมงานก็ได้บุญใหญ่
แม่นบ่ อืม
เออผู้ที่ไปร่วมบุญกฐินก็ได้บุญ
อืม
เออผู้บ่ได้ไปอ่าสิว่าจั่งใดล่ะโอนไปบางคนซื้อตั๋วซื้อบัตรซื่อๆเด้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งหมอลำเพราะว่าอ่าเลื่อนแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็กลับก่อนจังซี่แต่ว่าเพิ่นก็อนุโมทนาสาธุก็ได้บุญคือกัน
เออ อืม ก็ได้บุญคือกัน
แม่น
แม่นบ่
อืม
บัดที่นี่ผู้ใดรับรางวัลนี่พยาผานเลขท้ายหางบัตรอีหยังนี่เพิ่นติดต่อไปไปบุพี่น้องอ่า
อือๆ ได้ไปผู้หนึ่งแล้ว
ไปผู้หนึ่งแล้วแม่นบ่
แม่น
อ่า
อืม
ผู้ใดได้รับรางวัลเป็นจำนวนเงินเพิ่นก็สิโอนให้ว่าซั่นเถาะแต่ว่าผู้ใดที่ได้รับเป็นอ่าสิ่งของเครื่องใช้จังซี่หม้อหุงข้าวหม้อสุกี้อีหยังสิเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิจัดส่งให้
ครับ อืม อืม อืม
ก็ดีใจนำพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆว่าซั่นเถาะพยาผานหลังจากงานบุญงานกฐินเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ละคนก็น่าซื่นตาบานอิ่มอกอิ่มใจผู้ไปร่วมบุญกะก็มีตั้งแต่ผู้อ่าหน้าตาอิ่มเอิบ
อืม ครับ แม่น
แม่นบ่
อืม
อ่ะมื้อแลงนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจังใดมาจังใดพญาคำผาน
อ่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดก็เป็นหยุดนั่นแหล้ว
อืม เป็นหยุดแม่นบ่
แม่น
อ๋อหยุดพักเพื่อการเดินทางต่อติ
แม่น
มื้ออื่นไปเล่นอยู่ไสบัดที่นี่
มื้ออื่นนี่ไปทางนครสวรรค์
โอ้ยหมู่พญาคำผานไปขายตำบักหุ่งอยู่ทางนครสวรรค์ตื่นเต้นหลายโทรมาบอก
แม่น อืม
อันหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไปเล่นอยู่นครสวรรค์ข้อยว่ามันแม่นอยู่บ่พญาผานนครสวรรค์นี่มันไกลเติบเด้
ก็ไกลๆบ่ไกลก็บ่ได้ว่าดอก
อืม
แต่ว่าน้อยนักน้อยหนาที่ทางนครสวรรค์เพิ่นสิมีหมอลำ
อืม
อ่าหมู่คณะใหญ่ๆไปทำการแสดงเพราะว่าทางพุ่นเพิ่นสิเป็นสิว่าจั่งใดล่ะอ่าประเภทนี้การละเล่นวัฒนธรรมเพิ่นสิออกไปทางลิเกเอ่อไปทางงิ้วไปทางอันนี้แหม
อ๋อ เออ อืม
อืมเพราะว่าอย่าลืมว่านครสวรรค์นี่อ่าหลากหลายอ่าเชื้อชาติเด้
อืม
อ่าส่วนใหญ่ก็สิเป็นอ่าชาวไทยอ่าสสไอ้เชื้อสายจีน
เชื้อสายจีน เออ
อืมบางหนึ่งหั่นนี่โอ๊ยบ้านเฮา
อันอันเพิ่นเชิดสิงโตนี่แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
เอาบ่แน่เด้
แม่นบ่
เอาเอาเอาหมอลำไปเผยแพร่อืม
อืมอ่ะ
คือคือสิเอาแบบลำงิ้วบ่
รับนิ้วได้ไหม
ลำเพิ่นเตยงิ้วจังซี่แหม
รับ นิ้ว
เอาเอาบางทีมงานจักเอ่อจักหน่อยเนาะแอดมินหน่อยเนาะ
อ้าว ค่ะ
อ่าวันที่สี่ เอ่อวันที่สี่ก็คือมื้อนี้นี่
อืม
งานบ่มีพี่น้อง วันที่ห้านี่อยู่วัดเทพอ่าสวรรค์ศรีมาราม
อืม
เอ่อวัดใหม่อ่าวัดใหม่
ว่า
ตะลุก
ว่าแล้ว
ตะลุกพะนะ
ยะสะเอาเมียตั้งแต่น้อยหลาย วันที่เท่าไรก่อน
วันที่ห้าวันที่ห้า
วันที่หาวัดเทพสวรรค์ศรีมาราม วัดใหม่เอ่อตลุกข่อยน้ำติ
อืม
ถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องตำบล
อืม ตะลุกข่อยน้ำ
เขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
อืม
นี่แม่นบ่
อืม
อ่าวันที่หกบ้านคลองตะพานหินตำบลวังโบด
อืม
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
อืม
เป็นของทีมกำนันแกะพี่น้อง
ครับ
วันที่เจ็ดหน้าอบตตาลเดี่ยว
อืม
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีทีมงานกำนันแกะคือเก่าวันที่แปดสวนน้ำดีดีปาร์คตำบลหนองปลิงอำเภอหนองแคสระบุรีกำนันแกะคือเก่าเพผาน
อืม อืม
วันที่เก่าศาลสมเด็จพระนเรศวรพี่น้องอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ทีมงานกำนันแกะวันที่สิบสามแยกกกกระทอนพี่น้อง
ป๋าเถอะ อืม
ตำบลนาซำอำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์อ่า
ทีมงานต้น
เอ่อ
ดอกมะดัน
อ่าต้นดอกมาดัน
อืม อืม
วันที่สิบสองอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิเสียนุ่นจองตัวนี้เพผานเสียนุ่นจองเพิ่นว่า
ฮะ อืม
วันที่สิบสามวัดดอนไผ่ตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
อืม
ชัยภูมิสองมือพี่น้อง
โอ้หลาย
อ่าวันที่สิบสี่บ้านสันติสุขตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
อืม
อ่าวันที่สิบหกพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม
อืม
เง่าเง่าเพผานเง่าไปเง่าไปจนว่าพุละฮอดสิ้นเดือน
อืม อืม
อ้าว
โอ้เดือนนี้ศรีสะเกษชัยภูมิเพชรบูรณ์ศรีสะเกษมีช่วงปลายเดือน
อ่า อื
อืมแต่ว่าสีหนักๆไปทางเพชรบูรณ์
ม อืม
เอ่อชัยภูมินี่หลายเนาะแต่ว่านครสวรรค์นี่ถือว่าแปลกอยู่
อืม
เออเอาจังไดกะนี่ล่ะมีเทียหนึ่งก็ต้องมีเทียสองเด้บัดทีนี้โอ้ยได้เบิ่งแล้วติดอกติดใจเด้
แม่นบ่ อ่ะ
แม่นบ่
อ้าวจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำครอบครัวของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับ